สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นานาจะมาพาทุกคนฝึกโยคะลดหน้าท้องด้วยท่าเบื้องต้นง่ายๆ ที่แม้กระทั่งคุณแม่หลังคลอดก็สามารถฝึกได้แบบสบายๆเลยค่ะ คลิปนี้เราจะทำด้วยกันทั้งหมด ห้า ท่านะคะ ท่าละ สิบ ครั้งค่ะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าเหนื่อยพักก่อนได้เลยค่ะ เมตตาต่อร่างกายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราเริ่มจากนอนหงายเลยค่ะ แล้วงอเข่าสองข้างขึ้นมานะคะ เก้าสิบ องศา ยกแขนขึ้นด้านบนค่ะ ล็อกนิ้วมือไว้ข้างบนนะคะ กดหลังแนบพื้น กดท้องลงไปค่ะ อย่าให้หลังแอน หายใจเข้าค่ะ ยกมือขึ้นมาแตะหัวเข่ากลับ แตะ เกร็งท้องไว้ค่ะ กลับ ยกมือแตะเข่า กลับ ขึ้น ลง ขึ้น ลง กดหลังไว้นะคะ ขึ้น ลง เกร็งท้อง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง อีกหนึ่งครั้งค่ะ แตะ ลง ท่าต่อไปค่ะ คราวนี้เราเอามือมาแตะที่เข่านะคะ งอเข่าเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ กดหลังแนบพื้น เขม่าท้องค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกผลักเข่าดันออกไปค่ะ เหยียดแขนให้สุด กลับ ยืด กลับ ผลักเข่าเกร็งหน้าท้องค่ะ กลับ ผลักเข่า กลับ ผลักเข่าดันออกไปเหยียดแขน กลับ ยืด กลับ เกร็งท้องไว้ค่ะ ยืด กดหลัง กลับ ยืด กลับ ยืดแขนผลักเข่าออกไปค่ะ กลับ อีกหนึ่งครั้ง กลับ ลดมือลงมาวางข้างลำตัวค่ะ เอาขาขวาไขว้ขาซ้ายนะคะ ใครสอดปลายเท้าขัดน่องได้ก็สอดขัด ขัดไม่ได้ก็ไขว้ไว้เฉยๆค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกยืดขาออกไปค่ะ กลับ ยืด กลับ ยืดเท่าที่ได้ กลับ ยืดออกไป สี่สิบห้า องศานะคะ กลับ ยืด กดหลังแนบพื้นไว้ กลับ ยืด กลับ ยืด กลับ ยืดค่ะ กลับ อีกสองครั้ง ยืด กลับ ยืดออกไป กลับ คลายขาค่ะ สลับข้าง ขาซ้ายไขว้นะคะ ไขว้ดีแล้ว ยืดขาออกไปค่ะ เกร็งท้องกดหลังกลับ ยืด กลับ ยืด กลับ ยืดออกไป งอเข่ากลับเข้ามา ยืด งอเข่า ยืดขา งอเข่า ยืด งอ ยืด งอเข่า ยืด งอเข่า ยืด งออีกครั้งค่ะ คลายขาออกมาค่ะ วางขาลง ชันเข่านะคะ เท้ากว้างประมาณสะโพกค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้นด้านบนเหนือศีรษะวางหลังมือค่ะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกยกสะโพกลดมือกดพื้น ลงยกแขนขึ้น ยกก้นค่ะลดมือ วางก้นยกแขน ยกก้นลดมือ อย่าลืมเขม่วท้อง วางสะโพกยกแขนขึ้น ยกสะโพกขึ้นค่ะ ลง ขึ้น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 อีกครั้งค่ะ วางสะโพกลง มือสานกันไว้ที่ท้ายทอย ขยับขาชิดกันตรงกลางชันเข่าเอาไว้ค่ะ บิดเข่าไปทางด้านซ้าย หายใจออก หายใจเข้าบิดกลับ บิดขวา กลับ บิดซ้าย กลับ บิดไปทางขวา หายใจเข้ากลับ หายใจออกบิดซ้าย กลับ บิดขวา กลับ บิดซ้ายค่ะ กลับ บิดไปด้านขวา บิดกลับ บิดซ้าย กลับ บิดขวา กลับ เหยียดขาสองข้างออกไปเลยค่ะ หงายฝ่ามือข้างลำตัว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ หายใจเข้าออกลึกค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ